Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับไอเดียบ้านก็จะมีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียเกี่ยวกับการลงเสาเอกมาฝากกันนะคะ และหลังจากที่ท่านผู้ชมนะคะ ได้สร้างบ้านในฝันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีลงเสาเอกบ้านใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ ความหมายและก็ของที่ต้องใช้ขั้นตอนการทำพิธีนะคะ วันนี้ไอเดียบ้านจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นพิธีที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งเลยนะคะ ทำก่อนเฮงก่อนค่ะ และการที่เราจะสร้างบ้านหรือจะมีบ้านเป็นของตัวเอง คงเป็นแผนใหญ่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ และก็หลายคนเนี่ยก็อาจจะมีการตั้งเป้าหมายอยากจะสร้างบ้าน และการสร้างบ้านนั้นนะคะ ไม่เป็นเพียงแต่เรื่องของการออกแบบบ้านเท่านั้น การสร้างบ้านก็จะมีรายละเอียดอีกมากมายนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ และความเชื่อที่ว่านะคะ หากว่าเราเริ่มต้นได้ดี หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็จะดีตามไปด้วยล่ะค่ะ และสำหรับการสร้างบ้านนั้นนะคะ พิธีลงเสาเอกของบ้านก็ถือเป็นพิธีที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราลงเสาเอกตามฤกษ์ที่กำหนดไว้ ก็จะมีความเชื่อกันว่าจะทำให้บ้านเรานะคะ อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ไอเดียบ้านก็เลยอยากจะนำเสนอพิธีเกี่ยวกับการลงเสาเอกว่ามีความหมายและก็สิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ และก็จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ไอเดียบ้านจะมาเล่าให้ฟังค่ะ พิธีการลงเสาเอกบ้านคืออะไรสำหรับเสาเอกนะคะ ก็คือจะเป็นโครงสร้างหลักนะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคาร เพราะว่าจะมีหน้าที่รองรับน้ำหนักของอาคารหรือบ้านเหล่านั้นนะคะ ซึ่งเสาเอกค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนวัสดุตามยุคตามสมัยนะคะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนดั้งเดิมคนไทยโบราณนะคะ ก็นิยมสร้างบ้านเป็นบ้านไม้ใช่ไหมคะ และเสาเอกนะคะ ก็จะทำมาจากไม้ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นเสาคอนกรีต หรือว่าเสาปูนนะคะ แต่ถ้าเป็นเชิงความหมายในความเชื่อนะคะ เสาเอกก็จะแสดงถึงความมั่นคงของบ้าน และก็ความมั่นคงของคนที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับพิธีลงเสาเอกของบ้าน หนึ่ง วันเวลาสำหรับพิธีลงเสาเอกบ้าน โดยปกติแล้วนะคะ วันและเวลามงคลสำหรับการทำพิธีลงเสาเอกบ้าน ก็จะยึดตามเวลาและวันมงคลเป็นหลักค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับโฉลกของเจ้าของบ้านนะคะ โดยอ้างอิงจากปฏิทินจันทรคติ หรือการนับเดือนแบบไทย เช่น เดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนเก้า หรือเดือนสิบสองนะคะ และโดยทั่วไปแล้วก็จะยึดจากวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านเป็นหลักค่ะ เป็นตัวสำคัญนะคะในการกำหนดวันเวลาและตำแหน่งของเสาเอกที่เหมาะสมของบ้านค่ะ สอง นะคะ กำหนดฤกษ์พิธีลงเสาเอกบ้าน ส่วนใหญ่จะยึดเลขมงคลอย่างเลขเก้าก็จะเป็นไปตามความเชื่อนะคะ นั่นหมายถึงว่าก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ จึงมักจะเห็นเวลาที่ทำพิธีลงเสาเอก โดยส่วนใหญ่เลยค่ะ ก็จะเป็นเวลา เก้านาฬิกานะคะ แต่เพราะในปัจจุบันพิธีลงเสาเอกของบ้านก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย ดังนั้นฤกษ์ที่เหมาะสมจึงแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ ว่าจะเริ่มนับการเริ่มต้นของพิธีลงเสาเอกของบ้าน จากเวลาที่ตอกเสาเข็มต้นแรก หรือจะยึดตามเวลาที่เทคอนกรีตลงบนรากฐานก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวัฒนธรรมของในแต่ละพื้นที่ค่ะ สำหรับสิ่งของมงคลที่จะใช้เป็นพิธีลงเสาเอกของบ้านนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ โต๊ะหมู่บูชา อันดับที่สอง เครื่องสักการะ อันดับที่สาม ชุดจตุปัจจัย สำหรับถวายพระค่ะ อันดับที่สี่ สายสิญจน์ อันดับที่ห้า ผ้าสามสี อันดับที่หก ผ้าหัวเสา อันดับที่เจ็ด ผ้าห่มเสา อันดับที่แปด ผ้าแพรสีแดงหรือผ้าขาวม้า อันดับที่เก้า เครื่องสำหรับบูชาฤกษ์หรือเครื่องสังเวยเทวดาค่ะ อันดับที่สิบ แผ่นนาค แผ่นเงิน แผ่นทอง หรือเป็นแผ่นทองคำเปลวค่ะ อันดับที่สิบเอ็ด ข้าวตอกและดอกไม้ค่ะ อันดับที่สิบสอง เหรียญเงินและเหรียญทองอย่างละเก้าเหรียญค่ะ อันดับที่สิบสาม น้ำมนต์หนึ่งขัน และหญ้าคาหนึ่งกำ อันดับที่สิบสี่ หน่ออ้อยและกล้วย อันดับที่สิบห้า ทรายเสก อันดับที่สิบหก แป้งตอกตามเหมาะสม อันดับที่สิบเจ็ด ไม้มงคลเก้าอย่าง และใบไม้มงคลค่ะ สำหรับไม้มงคลเก้าอย่าง เรามาดูในส่วนของไม้มงคลเก้าอย่าง ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ สำหรับพิธีลงเสาเอกของบ้าน ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นราชพฤกษ์ หมายถึงอำนาจบารมี ความก้าวหน้า และวาสนาที่ดีค่ะ ต้นที่สอง ต้นขนุน หมายถึงความเกื้อกูล ทำสิ่งใดก็สำเร็จค่ะ ต้นที่สาม ต้นชัยพฤกษ์ หมายถึงชัยชนะและความสำเร็จค่ะ ต้นที่สี่ ต้นทองหลาง หมายถึงเงินทองค่ะ ต้นที่ห้า ต้นไผ่สีสุก หมายถึงความร่มเย็นค่ะ ต้นที่หก ต้นทรงบาดาล หมายถึงความแข็งแรงและมั่นคง ไม่ล้มลงเมื่อเจออุปสรรคต่างๆค่ะ ต้นที่เจ็ด ไม้สักค่ะ หมายถึงศักดิ์ศรีและความมีเกียรติค่ะ ต้นที่แปด ไม้พยุง หมายถึงการพยุงค้ำจุน ต้นที่เก้า ไม้กันเกราะ หมายถึงการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆของครอบครัวค่ะ และคำแนะนำนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ ต้องหาไม้มงคลให้ครบทั้งเก้าอย่างนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ห้ามขาดไม้มงคลชนิดใดชนิดหนึ่งไปเป็นเด็ดขาดค่ะ สำหรับใบไม้มงคลนะคะ ที่จะต้องนำมาใช้ในพิธีลงเสาเอกของบ้าน จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ ใบทองใบเงินใบนาค หมายถึงการเสริมทรัพย์สินเงินทองค่ะ ลำดับที่สอง ใบทับทิม หมายถึงการขจัดความทุกข์ต่างๆค่ะ ใบที่สาม ใบพลู หมายถึงการเสริมยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ใบที่สี่ ใบมะรุม หมายถึงการเสริมเสน่ห์และความนิยมค่ะ ใบที่ห้า ใบมะขาม หมายถึงเสริมความน่าเกรงขามค่ะ ใบที่หก ใบยอ หมายถึงช่วยให้มีคนสรรเสริญค่ะ ใบที่เจ็ด ใบมะยม หมายถึงเสริมความนิยมรักใคร่ค่ะ ใบที่แปด ใบโกศล หมายถึงเสริมบุญกุศลบารมีนะคะ ใบที่เก้า ใบวาสนา หมายถึงการเสริมสร้างวาสนาค่ะ ใบที่สิบ ใบโมก หมายถึงช่วยให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สิบเอ็ด ก็คือใบชวนชมค่ะ หมายถึงเสริมความมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ และเรามาถึงขั้นตอนพิธีลงเสาเอกของบ้านแล้วนะคะ ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายและเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ลำดับขั้นตอนจะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียมเสาเอกของบ้านให้เรียบร้อยก่อนวันพิธีหนึ่งวันค่ะ โดยนำหน่อกล้วย หน่ออ้อย และผ้าสามสีผูกกับเสาเหล็กที่ใช้เป็นเสาเอกของบ้านให้เรียบร้อย ข้อสองค่ะ วางสายสิญจน์ตามโต๊ะหมู่บูชาไปจนถึงบริเวณเสาเอก ขั้นตอนนี้หากไม่มีผู้นำพิธีโดยเฉพาะ อาจจะให้ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หรือเป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ทำพิธีก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เจ้าภาพจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา อธิษฐานถึงความเป็นสิริมงคล และกราบพระที่โต๊ะหมู่บูชา และโต๊ะเครื่องสังเวยเทวดา ช่วยให้เทวดาท่านคุ้มครองค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ ตอกไม้มงคลเก้าชนิดลงไปในหลุมเสาเอกค่ะ อันดับที่ห้า วางแผ่นนาค แผ่นเงิน และแผ่นทอง และมีเหรียญนะคะ ให้โปรยลงไปในหลุมได้เลยค่ะ อันดับที่หกค่ะ นิมนต์พระสงฆ์โปรยน้ำมนต์ โปรยทรายเสกลงในหลุมที่เราเตรียมไว้ใส่เสาเอกนะคะ และก็ให้ท่านเจิมและปิดแผ่นทองที่เสาเอกให้ด้วยค่ะ อันดับที่เจ็ด เจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีร่วมกันถือสายสิญจน์และยกเสาเอกให้เรียบร้อยค่ะ อันดับที่แปดค่ะ เจ้าภาพโปรยข้าวตอกดอกไม้และแป้งหอมลงที่หลุมเสาเอกค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นพิธีการผูกข้อไม้ข้อมือ อันนี้แล้วแต่เจ้าภาพหรือว่าแล้วแต่เจ้าของบ้านจะผูกให้เป็นสิริมงคลได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ได้นำพิธีลงเสาเอกของบ้านมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเรา สู้ๆค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไง อยากจะติชมหรือว่าอยากจะแนะนำรายการนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกสองช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook และ ไลน์ Official ค่ะ ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ